มีอยู่ประมาณน่าจะหกสิบสายพันธุ์ได้ค่ะตอนนี้ที่มีอยู่
โอ้ โคโลหกสิบสายพันธุ์
สิบต้นขึ้นไปก็ใช้แค่ห้าร้อยบาท
เวป่ะพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ยสวย Morning Dew
ถ้าอย่างเงี้ยส่งสามสิบบาทก็ส่งแล้ว <laughs> Milky Way Star Mile Star Mile ก็เป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนี่เป็นเมจิกกาย
Magic Black Magic Guy
สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาไปหาร้านพี่เก่งนะคะ ซึ่งปลูก colocasia เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านพี่เก่งมีอะไรขายบ้างแล้วราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะมาตลาดปลาบ้านโป่งนะคะร้านพี่เก่งนะคะชื่อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นมิ้นท์
ร้านต้นไม้ท้ายซอยนะคะ colocasia ไม้ด่างบอนสีนะคะนี่
มันมีมิ้นท์มี มีมีขาว โคโลโคโลมีประมาณเกือบ มีอยู่ประมาณน่าจะหกสิบสายพันธุ์ได้ค่ะตอนนี้ที่มีอยู่
โอ้ โคโลหกสิบสายพันธุ์
ค่ะ
เยอะมาก อันนี้คือตรงนี้คือ
แต่ว่าที่นี่ที่นี่มีไม่ครบนะคะอยู่ส่วนจะอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านที่บ้านจะเยอะกว่านี้
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยอย่างนี้ก็เขาก็มารับไปขายต่ออะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้คือเหมาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ของลูกค้า
ใช่
อันนี้ต้นละร้อย
ใช่บอนนาบอนนาก็หนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นแม่ค้ามารับต่ออีกทีนึงก็จะให้อ่าสิบสิบต้นขึ้นไปก็จะให้แค่ห้าร้อยบาท
สิบต้นขึ้นไป
ต้นละห้าสิบบาท
ต้นละห้าสิบบาทโอ้ราคาดีมากอันนี้บอลนานะคะต้นละร้อย แสดงว่าพี่เก่งแบบเยอะมากอันนี้มิลกี้เวย์ป่ะพี่
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากอย่างนี้ขายยังไงคะพี่
ไซส์ไซส์ใหญ่ๆไม่ได้ขายอะค่ะตอนนี้เพราะว่าใช่ไม่ไม่ใช่ไม่เชิงว่าต้นแม่ก็คือแบบว่าให้ให้ลูกค้าเขาดูว่า
ต้นแม่
เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆไปเนี่ยที่ที่ที่เราขายเล็กๆเนี่ยเลี้ยงโตขึ้นมาจะเป็นทรงนี้จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ ทรงนี้ อ๋อเป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้าโตขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้อันนี้ Morning Dew
อุ้ยสวย Morning Dew อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเหมือนกันถ้าโตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อไหลขาวก็ห้าสิบ
ค่ะ
อันนี้สามร้อยปกติพี่ก็คือขายส่งเลย
ฮะ ใช่ค่ะ
ส่งแม่ค้า
ถ้าอย่างเงี้ยส่งสามสิบบาทก็ส่งแล้วสามสิบ
อันนี้สามสิบบาทก็ส่งแล้วนะคะโอ้โหราคาดีมาก
ใช่ค่ะ กระสังด่าง
โอ้อันนี้ใช่ไหม
<laughs> น่ารักไหม
ราคายังไงคะพี่พี่พี่เก่ง
อันนี้ไว้ทำแจกเฉยๆไม่ได้เรา
ทำแจกโอ้ยน่ารักมีทำแจกด้วยนะคะมีมีหลายแบบเลย
มี ถ้าด้านอะถ้าตรงนี้ก็มีแบบเนี่ยส่วนมากก็จะต้นละสองร้อยบาทถ้าเกิดซื้อน้อยก็สามต้นห้าร้อย ถ้าเอาเยอะเลยสิบต้นขึ้นไปก็คิดแค่หนึ่งร้อยบาททุกตัว
โอ้
ให้ทุกตัว
คละกันได้
ใช่
อ๋อราคาดีมากอันนี้สวยเนาะหนอนกินใช่ไหมพี่
ลมเมื่อกี้เนี้ยค่ะตี
อ๋อลมมันตี
ใช่
อันนี้ก็คือมิลกี้เวย์ใช่ไหมคะโหราคาลงมาถึงสองร้อยแล้ว
มิกกี้เวย์ ใช่ ข้างหน้าเป็นเพนเทส
อันไหนคะอันนี้
ตัวนี้ เพนเทส
อ๋อ
อ่า สตอม
สตอม
ค่ะ เมาอีสไลด์
มออีซันไลท์โอ้
นี่ ค่ะ ตัวนี้เป็นตรงนี้เป็นไฮบริด
ไฮบริดโห
ใช่ค่ะ แล้วก
มีเยอะมาก
็ ตัวนี้อ่าโคไมเนอร์
อ๋อโคไมเนอร์นะคะ
อ่า อันนี้แบ็กโอปอ
โอ้ จะใส่ชื่อทันไหม
<laughs> มิลกี้เวย์ ไวลาวา
ไว้ลาวาอันนี้นะคะ
ค่ะ ฟาโล โมจิโต้
ฟาโล ฟาโลโมจิโต้ ก็อย่างที่บอกราคาก็คือคละกันได้เหมือนที่พี่เก่งบอก
ใช่ สตาร์ไมสตาร์ไมก็เป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ราคานี้แต่ว่าถ้าเกิดส่งแม่ค้าก็
อ๋อ
ลงให้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
สี่ต้นสี่ต้นพันให้สี่ต้นพันเนี่ย
สี่ต้นพันนะคะ อุ้ยโมจิโต้ก็ดี ราคาดีมากนะคะ
ใช่แล้วก็มีพวกช้างอะไรเงี้ย
โอ้หูช้างหูช้างด่างเหลืองยังไงคะพี่
อ่า พันสองค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยบาท โอ้ราคาดีนี่สามร้อยเองอะต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่
โหอันนี้ใบละร้อย
ค่ะ
อันนี้พาไลโซนะคะ ใบละร้อย เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน เยอะมาก อย่างข้างหลังนี่คือเป็นต้นต้นโชว์หรือว่าต้นขายคะพี่
อ่า ต้นโชว์ค่ะ ส่วนมากจะ
อ๋อเป็นต้นโชว์หมดเลย
ใช่ แต่ถ้าเกิดเขาอยากซื้อลูกแคะตัดสดก็ได้ก็ขาย
แค่ลูกตัดสดก็ได้
ตัดสดก็ขายให้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้ยังไงอะพี่ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นโคโลเยอะขนาดนี้
ชอบชอบคนชอบบอลชอบคน
ชอบโคโลชอบบอลใช่ไหมอุ้ยสวยใหญ่มาก นี่ใหญ่มากนะคะ
อันนี้เป็นเมจิกกาย
เมจิก แบ็กเมจิกกาย ใหญ่มาก
ค่ะ
อืม อันนี้โมจิโต้
ค่ะ อ่ะเนี่ยแบ็กโอปอ
แบ็กโอปอ อันนี้คือไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าแคะลูก่ได้
ใช
เนาะพี่เก่งเลี้ยงไว้แบบเช่าพื้นที่เลี้ยงไว้สวยๆ
ถ้าสนใจ ตัดสดก็จะแคะให้ใช่
<laughs> เลี้ยงไว้ดูใช่ไหม
อันตัวนี้สตาร์ไมล์เมื่อกี้เนี้ยที่เป็นไฮบริดอะค่ะ
โอ้สวยสวย อันนี้ก็ไม่ได้
ก็มีที่มีขายข้างบนใช่ค่ะ
ข้างหน้าที่มีขายข้างหน้า โห
ที่ราคาห้าร้อยเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
โหใหญ่มาก ใหญ่มากๆ
มิโดริ
โอ้ยใหญ่มาก
อ่าไดมอนด์เฮดอย่างเงี้ย
โอ้ยใหญ่มากๆเลย
จะปลูกไว้แบบว่าอย่างละต้นสองต้นเพื่อให้เขาดูเวลาเขาโตอ่ะมันจะเป็นทรงนี้จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อถ้าโตมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือเลี้ยงกลางแดดเลย
ใช่
เปิดร้านเลี้ยงเลย ว่างั้นเถอะ พาโลใหญ่มากอะพี่เก่ง เลี้ยงยังไงให้ใหญ่ขนาดนี้ โอ้ใหญ่สวยมาก และอันสุดท้ายนี่คืออะไรคะพี่สวยดี
เมาอีโกค่ะ
อ๋อ อะไรนะ
เมาอีโก
อ๋อ เมาอี
มันจะมีเมาอีสไลด์กับเมาอีโก ถ้าสไลด์จะเป็นตัวตรงข้างท้ายนู้นค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นโก
อ๋อ อ๋อ คนละแบบ
อ่า แล้วตัวนั้นจะเป็น red eye คล้ายๆกัน แต่ red eye จะผิวไม่มัน
อ๋อ อันนี้ red eye นะคะ นี่โหใหญ่มาก
ตัวตัวนั้นแนนซี่นะคะ
อ๋อ แนนซี่ที่เคยแบบว่าโด่งดังอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ แนนซี่ของที่นี่จะเป็นแนนซี่
อ๋อ
G-string ก็คือมันจะมีมันจะมีหูแบบเนี้ย
เหมือนใส่กางเกงในจีสติงงี้
เขาเรียกแนนซี่ G-string อะ
<laughs> ใช่ไหมเก่ง
ถ้าปกติแนนซี่เฉยๆเขาจะมีแค่ขาวๆลงมานิดเดียวใช่ป่ะ
อ๋อ ถ้าอันนี้ก็เป็นแนนซี่เฉยๆอันนี้แนนซี่จีสติง
ใช่ มันจีสติงก็คือมันจะมีสีเหลืองข้างบนตรงนี้เยอะ
ข้างบนอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า อืม ก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจมาร้านพี่เก่งก็ มา
ไม่ซื้อก็มาถ่ายรูปเล่นได้ไม่เป็นไรอืมไม่
โอ้ไม่ซื้อก็มาถ่ายรูปเล่นได้ก็มาหาพี่เก่งที่บ้านโป่งตลาดปลาบ้านโป่งแต่ไม่ได้อยู่ข้างในเนาะอยู่ข้างนอกอยู่ตรงท้าย
ได้ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อยู่ตรงอยู่อยู่ท้ายเลยท้ายเกือบเกือบร้านสุดท้ายเลยค่ะ
เกือบร้านสุดท้ายเลยท้ายซอยนะคะก็จะขายโคโรคือเยอะมากมาดูมาถ่ายรูปมา อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อพี่เก่งขออีกรอบนึงค่ะ
ใช่ ศูนย์แปดเก้าค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
สามหกสอง
สามหกสอง
สองแปดเจ็ดเก้า
สองแปดเจ็ดเก้า นะคะโอ้ยลมเย็นมากอะตรงเนี้ย
ค่ะ
คือดีงามมาก
ข้างหลังเนี่ยคือตั้งใจจะทำไว้ให้แบบลูกค้ามาแล้วถ่ายรูปเล่นสวยๆว่าเหมือนมันเดินในดงอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเนาะ โอ้แล้วใบใหญ่ทุกต้นเลยอะ หนูเสียวมาก
ไม่เป็นไรค่ะได้
นี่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 สวยมาก ใบใหญ่ทุกต้นเลย อันนี้มันใช้เวลานานไหมพี่เก่งกว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ย
อ่าไม่นานค่ะ ประมาณสามเดือนก็ได้แล้วค่ะ
สามเดือนก็แบบนี้แล้วเหรอ
ใช่ อย่างอย่าง
โอ้
เมจิกกลายตัวนั้นอะ
ตัวนี้
ย้ายมาแล้วตัดใบทิ้งหมดเลยจากที่บ้านอะ
อ๋อ
ก็ปลูกใหม่ก็ได้เดือนกว่าเดือนกว่าก็ได้อย่างนี้เลยค่ะ
ได้ขนาดนี้เลย โอ้ใหญ่มาก สวยมาก
อ่า
อันนี้คืออะไรคะพี่
สตอมค่ะ
สตอมน่ารักดีเนาะ อันนี้น่ารักดีนี่นี่ก็มีแบบ
อ่านี่แหละตัวนี้สตาร์ไมล์
ขีดขีด อ๋อ ที่ถ้าบอกว่าเป็นไอ้นี่ก็ราคาพิเศษให้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าบอกว่าดูรายการนี้มาก็เดี๋ยวให้ราคาพิเศษได้มีแถมด้วย เดี๋ยวมีของแถมให้ด้วย
โอ้ โหลดแลกแจกแถมกระจุย
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยห้าสิบบาท
ถ้าอย่างนี้ก็คือห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทอันเนี้ยเป็นเป็นคือเมจิกตัวเนี้ยค่ะ
เป็นเมจิกตัวนี้นะคะอันนี้เป็นตัวลูกเขาอันนี้ก็ราคาห้าสิบบาท
ใช่ ห้าสิบบาท
ส่งด้วยไหมอะพี่ไม่
ไม่
ไม่ส่งเนาะมาซื้อหน้าร้านเนาะ
ไม่ค่อยได้ส่ง ใช่ค่ะ ซื้อซื้อหน้าร้านดีกว่า
อืม
ถ้าเกิดส่งมันจะกลัวมีปัญหาเดี๋ยวใบเสียหายอะไรเงี้ยแพ็คยากด้วย
จำนวนเยอะแพ็คยาก อืมอืม ใช่ใช่ใช่บอลแพ็คยากเนาะ
ใช่
อโลฮาก็มีนะสามร้อยบาท
ใช่ กระถางนะสามร้อยทั้งกระถาง
ยกกระถางนะคะสามร้อยบาทยกได้เลย
อ่าถ้าเป็นแค่หนึ่งต้นแค่ก็ตัวนั้นเป็น Black Widow
Black Window
อ่ามี Yellow Widow ด้วย เป็น
อ๋อ
สีเหลือง
อ๋อ Yellow Window
ค่ะ นี่บอนนา
นี่บอลนา โอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ห้าสิบ ค่ะ
ก็จบคลิปการรีวิวร้านพี่เก่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็มาที่ตลาดปลาได้นะคะ ก็พี่เก่งจะขายวันเสาร์อาทิตย์เนาะที่ตลาดปลาแล้วก็วันจันทร์อังคารนะคะ ขายที่สนามหลวงสองนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์ที่พี่เก่งให้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ